สวัสดีครับ พบกับ TKrangers นะครับ reset ลีก พี วี พี เรียบร้อยนะครับรอบนี้ reset ลีกกี่โมงนะ สัปดาห์ที่แล้วนี่เห็นเขาบอกว่าเที่ยงคืนนิดๆก็ reset แล้วเรียกได้ว่าไวที่สุดในบรรดารอบหลายปีที่ผ่านมานะะรอบนี้กี่โมงไม่รู้ครับมาบอกกันสักนิดหนึ่งนะครับคลิปผมอัดเอาไว้ล่วงหน้านะผมติดภารกิจยาวนะครับ พี วี พี ก็ ไม่ได้ดันตำนานนะอย่างที่บอกครับสายบินเดี๋ยวคงจะบินนะซึ่งตอนนี้ splash ป้อมบึ้มเรียกได้ว่ามีผลนะเวลาไปเจอทีมที่มันตึงมากๆเนี่ยผมค่อนข้างจะพึ่งเฮือกสุดท้ายแบบเอาไปยืนขวางหน้าป้อมแล้วก็รอบินตีป้อมแตกปรากฏว่าไม่ได้แล้วนะโดน splash ป้อมบึ้มหมดเลยนะครับมันเรียกได้ว่าก็เจอผลกระทบไปตามๆกันนะอย่างที่บอกบางคนก็ได้ประโยชน์นะบางคนก็เสียประโยชน์นะก็เป็นตามนั้นเพราะว่าผมทำคลิปอขอคำอขอความคิดเห็นไปแล้วอ่านะก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับเอานี้เดี๋ยวมาเปิดกาชากันนะเอาเบื้องต้นก่อนนะครับในส่วนของ Ranger นะครับ อ่านะครับก็แบบเฮ้ยเปิดไหมหรือไม่เปิดดีไหมคือเอาตามชอบก่อนละกันเพราะว่า Ranger มันอยู่ในเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับเราไม่มั่นใจอาจจะไปรอแสงเก่ามืดเก่าก็ได้อ่ะก็ทำคลิปนะครับตัวเต็งไปแล้วนะเดี๋ยวค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆนะครับว่ามันน่าจะมีตัวไหนบ้างน่าสนใจบ้างหรือเปล่านะครับน่าเปิดไหมสุดท้ายถ้าแบบไม่น่าสนใจจริงๆก็ได้ไปเปิด collabo ไงไม่ได้ซีเรียสเลยเลยแต่แพ็คเนี่ยก็น่าโดนนะเรียกได้ว่าแพ็คค่อนข้างจะน่าโดนนะเพราะฉะนั้นก็วางแผนเอาดีๆนะคืออย่างตัวบาวเนี่ย คือหลายเสียงเขาบอกว่าดีในกรณีที่เกียร์โหดนะคือต้องว่าตรงๆนะว่าแบบอาจจะต้องเกียร์โหดนิดนึงนะครับอ่ามันถึงจะใช้ได้ดีนะส่วนถ้าเป็นทั่วๆไปคือค่อนข้างค่อนข้างไปทางแย่เอาตรงๆนะเบื้องต้นนะเป็นประมาณนั้นอ่ะซึ่งตัวเกมก็คงจะ buff ได้แหละไม่งั้นก็ขายไม่ได้นะอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูครับผมว่าเดี๋ยวมันน่าจะใช้งานดีขึ้นอย่างน้อยเนี่ยทาง combo ตัวหนืดเนี่ยก็ใช้ได้นะแล้วก็ตัวมันเป็นตัวเด่น damage ก็ควรจะให้มันดีสักนิดนึงอ่ะต้องรอดูแล้วกันก็อย่างที่บอกว่าชอบก็เปิดไม่ชอบก็ผ่านอ่าได้มีโอกาสเก็บ ruby เก็บตัวกาชานะเอาไว้เปิดอะไรก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวนี้เปิดกาชากันนิดนึงนะที่ ไอ ดี หลักครับอยากได้ทดสอบรีวิวนะกบม่วงมีเยอะนะครับใครอยากจัดอ่าจะจัดแพ็คก็ได้นะแนะนำร้านเติมเกมวันนี้ก่อนนะครับเจ้น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วอ่ะตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็รับเติมเกมมากว่า ห้า ปีนะประสบการณ์สูงประสบการณ์เต็มนะในการเติมเกมนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS อ่าเรามีบริการพิเศษกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android นะคือถ้าเกิดไม่เกี่ยวกับ Ruby Android สามารถที่จะกดรับได้เลยนะครับตอนนี้มีรับเติมเกมอื่นในราคาถูกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับจะเติมเกมเติมบัตรต้องร้านนี้เลยครับเจ้น้ำการค้านะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะแล้วก็ที่ใต้ description นะครับเจ้น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วใครพร้อมรีบไปจัดได้เลยเดือนนี้แพ็คแบบน่าโดนมากๆนะส่วน Ranger เนี่ย เกียร์กบเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคือจริงๆมันก็ดีแหละแต่ว่าเราไม่ได้ต้องการเป็นเกียร์อันดับต้นเราต้องการเป็นเกียร์อันดับรองคืออาจจะเปิดเกียร์หลักก่อนเช่น collabo หรือรอบพิเศษแล้วก็ไปได้เกียร์กบเป็นรองจะดีกว่าฉะนั้นใครชอบใครชอบก็ไปจัดกันได้นะครับ อ่ะมาเปิดกันสักนิดนึงนะ ไอดีหลักนะครับด้วยความที่ว่า ตู้อัปเดตมาใหม่ซึ่งได้หมดแล้วอะแต่ได้เจมกับบูนเออเหลือบาวเอาบาวมาหน่อย จัดบราวมาให้หน่อยนะ เอาแบบประหยัดประหยัดหน่อยสิเพราะว่าผมจะรอมืดนะไอดีนี้นะ ตัวที่ผมแบบอยากได้จริงๆเนี่ย ก็จะเป็นบราวยมทูตนะซึ่งรีวิวไปแล้วครับมีคนใช้มีคนชอบก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ อ่าส่วนบราวอื่นก็รอดูแล้วกันนะ ของผมเนี่ยไกลทองอาจจะไม่ค่อยได้อยากได้เพราะว่าล็อกผม max ไปแล้วนะครับคือตำแหน่ง Ranger มัน มันว่างไม่พอแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะคือตำแหน่ง Ranger มันมีตัวแบบตัวเรารักตัวเราชอบตัวเราอยากใช้ตัวเราทำเก้าดาว max มันก็ลำบากนะสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะไม่ได้แบบจริงจังว่าแบบเฮ้ยจะต้องไปจบลีกขั้นสูงสุดตรงนั้นตรงนี้ของผมไม่ได้ซีเรียสมากนะกับ ไอ ดี หลักนะ อ่าแค่แบบรอเดี๋ยววันหนึ่งรอเดี๋ยววันหนึ่งนะเราเปิดได้ Ranger ตัวดีๆเกียร์ดีๆเดี๋ยวมันจะกลับมาโหดเองคือตอนนี้ ไอ ดี มันมีระดับของมันอยู่แล้วนะครับอ่านะว่าถ้าสมมติเล่นสักนิดนึงนะมันก็จะเป็นสัก Master สามซึ่งผมพอใจแล้วแต่ว่าถ้าสัปดาห์ไหนที่แบบแทบไม่ได้เล่นเลยอ่ะก็จะไปจบ Master สามแต่ถ้าเกิดเล่นก็ Master สองก็ไม่ได้ยากเย็นมากนักสำหรับ ไอ ดี นี้ส่วน Master หนึ่งคือยังไม่ไหวต้องดันจริงๆนะอ่าหรือบางสัปดาห์ก็จะได้มันก็มีนะบางรอบที่แบบว่า เอ้ยเล่นง่ายเหลือเกินอะไรประมาณนี้ อ่ะไม่ออกไม่ออกทำใจแล้ว อ่าแสดงว่าเขารอให้เราได้บาวยมทูตหรือเปล่านะอ่ะ สุดท้าย โอ้โหก็ ยังไม่ได้ตัวที่ต้องการนะรอบนี้ผมได้หมดเลยนะทั้งมูลแล้วก็ตัวเจมนะครับแต่ว่าการใช้งานรีวิวไปแล้วนะว่ามันใช้งานแบบเฉพาะทางแบบเฉพาะคือเฉพาะจริงๆนะเออจะใช้เครื่องสุดท้ายแล้วเกมก็ดันมาสเปซป้อมบึ้มครับเรียกได้ว่าก็ค่อนข้างจะส่งผลนะอ่ะเรียกได้ว่าค่อนข้างจะส่งผลอยู่เหมือนกันครับอ่ะเดี๋ยวไปตะลุย พี วี พี คลิปผมอัดเอาไว้ตั้งแต่วันศุกร์เลยนะซึ่งนะทำคลิปรีวิว Ranger เป็นตลอดครับคือผมอัดดึกๆไว้ใช่ไหมวาง Ranger เอาไว้ตัวเดียวแบบนี้นะแล้วก็วางทิ้งเอาไว้ครับปรากฏว่าก็โดนตีเลยเทสสิครับ นี่แดงเทือกหมดเลยนะเวลาจัด Ranger วางเอาไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวถ้าเกิดวางเต็มตามปกติเนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนมาตีเท่าไหร่เพราะว่าผมจะไม่ค่อยได้เล่นจริงๆ พี วี พี คือสัปดาห์หนึ่งเนี่ยบางทีถ้าไม่ได้ทำคลิปนะเล่นน้อยมากๆยกเว้นบาง ไอ ดี ครับ คือตอนนี้ ไอ ดี ที่ผมเล่นแล้วสนุกกว่าก็คือบินเอาจริงคือมันแบบมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยอะแล้วมันจบเกมไวมากนะอ่าส่วนถ้าเกิดเป็น ไอ ดี ภาคพื้นน่ะ อ่าถ้าสมมติเป็นพวก ไอ ดี ไกลๆหน่อยของผมเนี่ยผมจะชอบเล่นเพราะว่าผมจะดองลีกเอาไว้ลีกมันก็จะไม่สูงพอเวลามาตีเนี่ยเราก็จะเจอศัตรูที่ไม่ได้โหดมากนักอ่ามันก็สามารถที่จะ เล่นได้นะครับ อ่ะส่วนตัว collabo เก่าๆอ่ะมีคนถามถึงให้รีวิวนะเดี๋ยวอาจจะรอรีวิวแสงมืดกันไปก่อนนะอ่านะครับส่วน collabo อาจจะมีทยอยทยอยบ้างนะครับอ่ารูเดียสข้ามเดือนให้ดูไปแล้วครับก็ยังใช้ดีนะอ่าซึ่งอย่างบ๊อบเนี่ยอ่ายังไม่ได้รีวิวแต่ผมก็บอกไปแล้วบ๊อบมันก็มีจุดที่ใช้งานได้ดีนะ หลากหลายอย่างนะครับแล้วเราก็เจอเยอะด้วยนะ Master หนึ่งนี่คือมีหลายทีมนะที่ก็ใช้ม็อบอยู่นั่นแหละ อย่างที่บอกครับเราเลือก Ranger ที่เรามีนะ อ่าเบื้องต้นก็คือจัด Hyper Max ไปก่อนแล้วก็ลองใช้งานดูครับดีก็ติดทีมครับไม่ดีก็ยังมีโหมดอื่นๆ support นะเออนะครับก็อาจจะไปเล่นนะในส่วนของอ่า หอคอยอ่านะครับหอคอยด่านยากนี่น่าจะเคลียร์กันได้ไม่ยากเท่าไหร่นะ อ่านำไปเล่น Guild War นะครับนำไปวิ่งอะไรประมาณนี้เอาไปตีบอส raid อ่านะฉะนั้นมันมีผลนะเพราะว่าอย่างแบบสมมุติหอคอยเงี้ยมันก็จะมีว่าเฮ้ยศัตรูบางตัวหรือบอสบางตัวมันแพ้ทางธาตุนี้อ่าเรานำไปใช้ก็จะ เป็นประโยชน์นะครับ อ่าอย่างไอดีนี้ของผมเนี่ยก็เนี่ยถ้าเกิดเราดองลีกเอาไว้เนี่ยอย่างเงี้ย พอไปทำคลิปรีวิวนะครับจัด Ranger ตัวเดียวครับไม่มีคนใจดีเลยเหมือนจะเห็นมีอยู่คนหนึ่งมั้งคือเหมือนเขามายอมแพ้ให้เหมือนเขารู้ว่าทำคลิปให้เขาดู <laughs> แล้วแล้วเราพลาดลืมนะวาง Ranger ตัวเดียวครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะ นึกว่าเราต้องการตกลีกไม่ไม่ต้องการตกลีกนะอยากอยากทำคะแนนอยู่กันนะ เออนะครับ อ่ะซึ่งไอดีหลักก็อย่างที่รู้กันนะว่าหลังๆคือเติม pass อย่างเดียวเลยอ่ะนะครับผมไม่ได้เติมแพ็ค ruby มาแบบน่าจะสามสี่เดือนแล้ว แบบไม่ได้เติมนานมากนะก็อาศัย ruby พี วี พี นั่นแหละอย่างที่บอกครับว่าเกมเนี้ยในมุมนึงนะ อ่าบางคนเขาก็เล่นแบบง่ายได้มากไม่ต้องเติมไม่ต้องอะไรเลยคือไม่ต้องซีเรียสอ่าแต่บางคนเขาอาจจะซีเรียสนะส่วนการจะปั้นทีมแบบเริ่มเล่นใหม่ๆแล้วแบบจะปั้นให้โหดอ่ะคืออย่างที่บอกไปแล้วว่า เราอยากให้ลองคิดดูคือมันอาจจะมีเกมอื่นน่ะที่แบบว่าโอ้โหคือเล่นแป๊บเดียวก็โหดได้เติมนิดหน่อยเนี่ยเลือกเลือกตัวละครเลยเลือกของเลยนะครับแล้วมันก็โหดง่ายนะครับแต่เกมนี้คือไม่ใช่นะเกมนี้คือเขาให้ให้ใช้เวลากับเกมค่อนข้างจะเยอะอ่าถ้าอยากจะเก่งไวก็อาจจะต้องแบบซื้อ ไอ ดี ไปเลยครับอ่าซึ่งวงการซื้อ ไอ ดี ที่เป็นแบบว่าอ่า ไอ ดี แบบโหดๆไปเลยอ่ะเลือกระดับลีกไปเลยครับไอ ดี ระดับ Master หรือจะแบบขึ้นลงตำนานหรือจะเล่นแบบทั่วๆไปลีกเพชรประมาณเนี้ยมันมีหมดนะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นทางเลือกแต่ถ้าเกิดเราจะปั้นเองเนี่ยเอาแบบสบายตรงสบายใจก็ ใช้เวลานานเอาตรงๆมันใช้เวลาค่อนข้างจะนานมากนะครับ อ่าฉะนั้นเนี่ยเล่นกันใหม่ๆอย่าเพิ่งคาดหวังเยอะผมจะแนะนำว่าสมมุติสร้างใหม่ๆเนี่ยวางแผนดันลีกก็พออย่างสมมติ ไอ ดี ขโมยแฟนเงี้ยอ่ะผมก็จะวางแผนการดันลีกเป็นแบบเฮ้ยเพชรหนึ่ง อ่าซึ่งคาไว้ที่เพชรสามนานมากไม่ได้เล่นเลยทิ้งไว้อยู่เหมือนกันนะ อ่านั่นก็อาจจะไปรอ collabo เดือนหน้านะครับ อ่าก็วางแผนนะคือเบื้องต้นนะผมอยากให้แบบเอาแบบเราเข้า ไอ ดี มาแล้วแบบเอ้ยเห็น Ranger ที่เราชอบอ่า Ranger ที่เรารักเนี่ยแล้วก็เล่นแบบสนุกสนุกผมว่าจริงๆเนี่ยแค่นั้นเนี่ยก็พอแล้วแต่บางคนอาจจะไม่พอไงอ่าจะต้องการแบบไปดีสูงเพราะว่าเรื่องของการเปิดกาชาเนี่ยสมมุติเราเป็นแบบฟรีใส่ฟรีแบบฟรีจ๋าๆเลยผมบอกไปแล้วว่าบางทีเก็บตุนเอาไว้เยอะๆน่ะถ้าไม่ได้ถึงขั้นเลือกคือเลือกมันคือแบบสุดซอยอ่ะ ผมว่าลำบากโคตรเลยนะเปิดเกียร์นี่อ่าห้าพันใช่ไหม ไม่ใช่ดิเจ็ดพัน ruby เปิดเกียร์เจ็ดพัน ruby เปิด Ranger เก้าพันในกรณีที่เราจัดแบบสุดซอยนะ คือไม่ไหววะเอาตรงๆนะครับเออรายได้สูงเอาจริงรายได้ผมก็สูงนะแต่ว่าภาระมันเยอะกว่ารายได้ครับ เออนะผมก็เลือกที่จะไม่เติมดีกว่าเล่นแบบเนี้ยสบายใจครับจบลีกไหนก็ลีกนั้นไม่ได้ซีเรียสครับเราก็เล่นแบบอดทนรอเหมือนกันนะอ่าเพราะว่าเราก็แทบจะเป็นสายแพ็คไปแล้วนะครับ นี่เลมเอมิเลียใช้ครับคนอื่นไม่ชอบเราใช้เพราะปั้นไปแล้วไม่ใช่อะไรนะคือเราไปปั้นตอนที่มันยังโหดๆอยู่นะครับ อ่านะส่วนเกียร์โดนแน่นอนครับก็อยากให้ได้นะเนี่ยเราก็จะเห็นนะว่าสมมุติว่าเรามีเกียร์โดนแน่นอนครับเอาไปใส่กับ Ranger ตัว damage ตึงๆกวาดล้างสักนิดนึงครับ นี่มันก็จะเล่นได้ ง่ายขึ้นนะครับส่วนเกียร์ก็ตามคำแนะนำนะลองประยุกต์ใช้ไปเรื่อยๆนะครับพูเนี่ยดูนะ เจอแค่แบบอัศวินอัศวินเดี๋ยวเดี๋ยวคงมีรีวิวนะเพราะว่าตอนนี้คือรีวิวตัวที่น่าสนใจไปแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะว่า Ranger หนึ่งตัวถ้ามันไม่ใช่แบบ Ranger ทางที่มันโหดสุดๆจริงๆอ่ะแบบโอ้โหเจ๋งมันทุกอย่าง อ่านะซึ่งปีหนึ่งมันมาน้อยตัวส่วนใหญ่คืออย่างที่บอกนะว่าบางคนเนี่ยจะมองแต่ Ranger แบบนั้นแล้วก็มองตัวอื่นกากหมดแล้วก็ไปบอกคนอื่นด้วยว่าตัวอื่นกากหมดอ่ะแบบเนี้ยมันจะเอา Ranger อะไรไปเล่นวะมันก็ไม่มี Ranger เล่นนะเออท่านั้นนะครับ ผมผมแนะนำว่าอย่าไปฟังคนแบบนั้นคือเขาแบบอะไรก็กากหมดเพราะว่าบางทีเนี่ย ไอ ดี ของเราเนี่ยมันอาจจะต้องการตัวแค่ประมาณนี้ก็จะพอแล้ว อ่ะคนลุกไม่มีเออไม่ได้กงไม่ได้เก็บไม่ได้เล่นเลยเลยนะครับ คือเดี๋ยวนี้ Ranger ที่เป็นแบบว่าตัวตึงแบบตึงเปี้ยๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมซื้อเล่นหน่อยดีกว่านะ อ่าเพราะว่าวาง Ranger เอาไว้ครับ หลีกตกไปนิดนึงครับอ่ะปกติผมไม่ซื้อนะก็จะแบบไปเอาใน part นะเมื่อกี้ก็ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บ part นะรอบนี้ครับไม่มีเวลาเล่นเลยเลยครับ อ่าคือ Ranger บางตัวเนี่ยมันแบบว่าเฮ้ยใช้ดีอยู่นะใช้ได้อยู่นะไม่ถึงขั้นกากอะไรมากมายนะครับอันนี้ผมรีหนีบินนะไม่มีอะไรครับ รีหนีตัวบินครับเพราะว่าขี้เกียจใช้ตัวกันบิน อ่ะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าเราจะไปรอ Ranger แบบโอ้โหเป็น Ranger ระดับ tier สูงสุดอะแบบตึงทุกอย่างอะผมว่าปีหนึ่งมันออกมาน้อยมากมันออกมาไม่เยอะหรอกซึ่งบางทีปีหนึ่งอะ สมมุติว่าเราไปรอใช่ไหมแล้วมันเปิดไม่ได้ปวดหัวอีกนะครับเออฉะนั้นเนี่ยผมว่าเปิดแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆดีกว่านะตัวไหนพอใช้ได้ก็ อ่าจะปั้นหรือไม่ปั้นก็ได้ดูกบในครั้งนิดนึงครับดูศักยภาพในการหากบของเรานะถ้าเล่นนานเขาก็จะมีกบเยอะ อ่าอย่างผมไอดีสายฟรีเนี่ยให้ดูไปหลายคลิปแล้วนะครับว่า อ่าอย่าง ไอ ดี สามก็มีทำ พี ร้อย ไอ ดี ห้าก็มีทำ พี ร้อย ไอ ดี หลักยังไม่ได้ทำเลยคือ ไอ ดี อื่นมันเกลือไง อ่าฉะนั้นเอาตามวิธีเล่นนะ ไอ ดี สร้างใหม่คือมันจะไม่สามารถที่จะ โหดแบบอย่างรวดเร็วได้นะครับมันมีเงื่อนไขนะกบพอไหมสมมุติเราไม่เติมนะ ต่อให้เติมสุดๆจริงๆมันก็ต้องมี Ranger แค่ไม่กี่ตัวมันก็ต้องใช้เวลาอยู่ดีนะ อ่ามันคล้ายๆแบบอย่างที่ผมเปรียบเทียบให้ฟังนะเกิดมาปุ๊บแบบโอ้จะจบ ประถมจบมัธยมจบมหาลัยไม่ได้เราต้องเรียนตามลำดับขั้น นะอ่ะสมัยก่อนอาจจะมีสอบทงสอบเทียบมันก็ยัง เป็นตามลำดับขั้นอยู่ดี มันก็จะแบบว่าไม่สามารถที่จะไป คือบางคนอาจจะแบบว่าปั้นไอดีให้โหดเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาสักกี่ปีเราดูก่อนว่าเราจะไปถึงไหนอ่าถ้าเกิดเราจะบอกว่าเราจะปั้นให้โหดขึ้นลีกตำนานโอ้โห บางคนเขาปั้นมาตั้งแต่เกมเริ่มอ่ะบางคนเขายังไม่เคยขึ้นตำนานเลยก็มีเอาตำนานปัจจุบันนะ อ่านะเพราะว่ามันขึ้นค่อนข้างจะยากแบบยากจริงนะครับเนื่องจากว่า Ranger นะครับตัว โหดๆตึงๆนะอาจจะแบบเป็นตัวเก่าหน่อยนี่มีตัวโอ้นี่โหมีคนทำเก้าดาว max อ่ะเดี๋ยวมาลองดูไม่มีโดนแน่นอนนะครับ คืออย่างเงี้ยสมมติเบื้องต้นนะ ผมก็ใช้คำว่า มึงพลาดแล้ว <laughs> มึงพลาดแล้วนะครับคือ Ranger มันยังไม่ใช่แบบ tier ขั้นสูงสุดถามว่ามันกากไหมผมก็ไม่มองว่ามันกากนะผมก็มองว่ามันก็ใช้ได้แหละถ้าแบบเกียร์ตึงจริงๆนะครับอ่าเพราะว่าการใช้งานก็คือคือด้วยไอ้ไว้อะมันหลุดไปมันหลุดไปแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันมีดีตรงที่ว่ามัน combo นะครับตัวหนืดซึ่งมันก็สามารถ combo ได้ดีนะครับ นี่แต่ดูครับ คือแสงอะ มันเถื่อน <laughs> บอกไปแล้วครับคือข้อมูลก็มาจากผู้พัฒนาคือเขาก็บอกเองอะ บอกคือบอกภายในนะไม่ได้บอกผู้เล่นนะเพราะแบบธาตุปกติคือเขาก็ค่อนข้างจะ อวยธาตุไม้อะเกมอื่นผมว่าก็ก็มีมั้งเหมือนเขาจะเรียกธาตุพืชอะไรประมาณเนี้ยเหมือนแบบธาตุพืชก็จะแบบ ค่อนข้างเป็นเก่งแต่ผมไม่รู้เกมอื่นเขาจะเก่งไม่เหมือนกันทุกตัวไหมอ่านะครับส่วนฝั่งธาตุพิเศษก็จะเป็นอ่าธาตุแสงนะครับซึ่งมันก็เด่นชัดจริงๆอ่ะเดี๋ยวเจอ นี่อ่ะเอาเกียร์จริงๆตึงๆมาใช่ไหม มาดูครับโดนไอ้ล็อกกวาดเกลี้ยงหมดนะ อย่างล็อกอย่างเงี้ยตัวมันเก่าก็จริงนะครับแต่ตัวมันก็ โอ้โหโหดนานอ่ะโหดนานอยู่เหมือนกันอ่ะวิ่งมาอย่างนี้ อ่ะขี่เป็ดมาแล้วก็ล้มตายแล้วก็ buff อะไรก็ไม่รู้ลาดไปเนี่ยเห็นไหม ไม่ได้ไม่ได้ด่านะ แต่แบบเราบอกแล้วว่า Ranger ทำออกมาคิดหน่อยดิ เอาให้มันดีๆหน่อยดิ เอาให้มันแบบอย่างน้อยๆอ่ะเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่า เปิดเปิดขยะไม่อยากใช้คำนี้จริงๆ คือมันก็ไม่ถึงขั้นขยะมันใช้ได้แต่แบบเฮ้ย Ranger มันคือ tier แสงมืดเลยนะ มันควรจะต้องแบบดีๆหน่อย ถ้าเทียบกับตัวซารี่ไอดอลผมว่าซารี่ไอดอลยังดูดีกว่านะ ผมยังเห็นซารี่ไอดอลบน top ตำนานเนี่ยบางทีมเขายังใช้ในเกมตั้งรับบางทีมยังใช้ในเกมเล่นเองนะ แต่ตัวนี้คือยังไม่เห็นเลย คือเห็นมาแวบเดียวเองนะครับ อ่านะที่ใช้ก็คือ อย่างที่บอกว่าเป็น damage มืดเพื่อแบบเอาไปช่วยจัดการแสงอะ่ะ เพราะว่า damage มันก็สามเท่าใส่กันอยู่ดี แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะโดน แสงจัดการซะมากกว่า อ่ะเขาก็เอาไปใช้ไปทางเสริมนะ อ่า ซึ่งถามว่าแบบเอ้ยจะใช้ไอไว้ดีกว่าไหม โอ้โห พูดยากอยู่กัน เพราะว่าไอไว้คือการใช้งานเราเอามันมาตาย ผมไม่ได้ไม่ได้บูลลี่มันนะ แต่การใช้งานมันเป็นแบบนั้นจริงครับ เนื่องจากว่าหูเคลื่อนที่ก็ช้านะครับ combo ความสามารถก็ไม่มี อ่าเขาให้ลัดมาก็เอามาลัดก็ตายแล้วก็สาดนะครับ แต่ว่า damage เขาอะไอไว้อะคือมันเห็นชัดจริงนะตอนที่มันมาอ่ะปัจจุบันผมไม่รู้ละ แต่ตอนที่มันเจอนะครับ ตอนสมัยที่มายากลยังตึงจัดๆนะครับ มันมันหายอ่ะ มันยิงหายยิง summon ตัวอนูบิสอย่างนี้นะ คือ damage มันแบบเฮ้ยมันจัดการธาตุแสงได้จริง แต่ส่วนอื่นคือมันไม่เอาอะไรเลย <laughs> นะ อะไรประมาณนี้ เออนะครับอ่ะซึ่งมายากลก็บอกไปแล้วครับ เดี๋ยวคงจับมารีวิวอีกทีนึง เพราะว่าก็ยังถือว่าเป็นตัวที่ยังเข้าข่ายได้นะว่าแบบเฮ้ยอาจจะมาในแสงเก่าไหม ส่วนตัวคิดว่าอาจจะไม่มานะ เออนะครับ แล้วก็อยู่ในแพ็ค ซึ่งพอมาอยู่ในแพ็คเนี่ยเดี๋ยวต้องทดสอบนะ เผื่อเขาจะ buff นะครับ เพราะว่าผมมารีวิวไปตอนครบรอบสิบปีอ่ะ แล้วแบบโอ้โห คือมันต่างจากเดิมมากคือเรารีวิวทิ้งไว้เยอะนะ เราจะเห็นความแตกต่างเลยนะครับว่า เฮ้ย Ranger มันมันเปราะแบบเปราะแบบไม่เอาอะไรแล้วอะไปเอาส่วนอื่นแทนอย่างเงี้ย มันก็ไม่ครบเครื่องอะมันก็ไม่น่าปั้น สมมติบางคนแบบเฮ้ยอยากจะปั้นเก้าดาว max หรือบางคนแบบบวกสองไปแล้วอะหรือบวกสามไปแล้วอะก็คาไว้ก็ได้ <laughs> คาไว้ก็ได้นะ คือบางทีมันก็ไม่ไหวติงจริง ๆ ครับ เปราะคือเปราะจริง แต่ว่าส่วนอื่นๆเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนี้เอาตรงนะ ผมเจอตัวนี้ผมเริ่มกลัวแล้ว ยิ่งเจอเก้าดาว max เนี่ยอย่างเมื่อกี้แพ้ แพ้เฉยเลยครับ ตัวรีวิวไปแล้วครับ ทดสอบกับอะไรก็เห็นเลยว่ามีความเปราะแบบว่าพอใช้เป็นทีมเนี่ยโอ้ป่วนแบบป่วนจริง ๆ ครับอ่านะส่วนมายากลก็อาศัยเป็น damage ทะลุกระเด็น cooldown skill สามวิอ่ะ combo ตัวหนืดอย่างเงี้ยก็เอาไปใช้เฉพาะทางครับ มันก็ใช้ได้ครับ คือบางตัวต้องบอกก่อนนะว่า สมมติบอกว่าเฮ้ยบาเวกลเก้าดาว max โอ้ยมันเปาะแล้วนะแต่ถ้าเกิดเราสมมติไปยังอยู่ลีกที่ไม่สูงเนี่ยมันก็ไม่มีตัวไหนจัดได้อยู่เหมือนกันนะมันก็ต้องอยู่ในลีกที่แบบว่าเฮ้ยเริ่มจะมีตัวโหดๆตัว damage ตึงๆตัวนิดนึง อ่ะอย่างเงี้ย นะครับตัวบาวล็อกเนี่ยก็เรียกได้ว่า เป็น Ranger แทบจะสามัญประจำบ้านอันนี้เดี๋ยวผมลองตีดูอันนี้มานะโดนแน่นอนนะอ่ะมาลองดูกันครับ ขึ้น master นี่คือบาวล็อกเก้าดาว max นี่คือสามัญประจำบ้านเลยครับบวกด้วยเกียร์โดนแน่นอนอันนี้ยังโชคดีหน่อยนะที่คนอื่นๆเขาจะยังไม่ค่อยวิ่งกันคือไม่ใช่ไม่ค่อยวิ่งแหละเขาก็อยากวิ่งกันแหละแต่คราวนี้คือโควต้าวิ่งแต่รอบมันคือร้อยคนนะครับแล้วก็จะมีเศรษฐีบ่อน้ำมันคือเขาก็จับจองตำแหน่งของเขาไว้แล้วอะเดี๋ยวนี้การวิ่งมันก็เลยค่อนข้างจะยากมากๆ อ่านะอันส่วนใครพร้อมเนี่ยมีโอกาสวิ่งได้นะไม่ใช่วิ่งไม่ได้นะแต่ว่ามันจะต้องเล่นนานสักนิดนึงครับ อ่ะดูครับตัวใหม่ใส่โดนแน่นอนครับก็ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยนะ โดนเราครับนี่ อ่านะตัวทัดบงทัดไม้ครับผมก็เมกุมินเก้าดาว max ไง หวานเจี๊ยบเลยครับก็ Ranger ชนะธาตุนะไม่มีอะไรมากคือ Ranger สิบตัวเราก็ต้องจัดให้มันแบบครบทางนิดนึงครับ อ่ะโอเค ใครเปิดกาชาขอให้โชคดีนะอยากให้ได้ Ranger อยากให้ได้เกียร์ตามที่ต้องการครับซึ่งถ้าอ่าไม่เอาก็รอสังเก่ามือเก่านะครับถ้าไม่ดีอีกนะครับก็ไปรอ collabo เดือนหน้านะแต่เดือนนี้แพ็คค่อนข้างจะน่าโดนมากๆอยากให้ได้สิ่งที่ต้องการจากในแพ็คนะเพราะว่าถ้าเป็นแพ็คเลือกเนี่ยมันก็เป็นการเลือกอ่ะไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรนะอาฉะนั้นก็ขอให้ได้สิ่งที่ต้องการนะกันนะครับอ่ะข้อทิ้งท้ายด้วยร้านเติมเกมร้านนี้ครับเจ้น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับอ่ะตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็รับเติมเกมมากว่า ห้า ปีนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะแต่มีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android นะครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะ Android กดรับเองได้เลยนะครับอ่ะตอนนี้มีรับเติมเกมอื่นราคาถูกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับเติมเกมเติมบัตรต้องร้านนี้เลยครับเจ้น้ำการค้าเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะแล้วก็ที่ใต้ description คลิปนะครับก็ไปดูกันได้ไปติดตามกันได้นะที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วพร้อมก็ไปจัดได้เลยนะครับเอานี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ